สวัสดีครับกรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจประชาชน สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำความรู้จักกับเอกสารสิทธิประเภทหนึ่ง นั่นก็คือหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือที่เราเรียกกันว่าโฉนดที่ดินครับ ส่วนคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับเอกสารสิทธิ์อีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือหนังสือแสดงสิทธิการครอบครองในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งมีอยู่หลายชนิดหลายประเภทครับ ประเภทที่หนึ่งแบบหมายเลขสามเป็นหนังสือรับรองจากนายอำเภอว่าได้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินแล้ว ออกตามพระราชบัญญัติออกโฉนดที่ดินฉบับที่หก พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และประเภทที่สอง หนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือที่เราเรียกกันว่านสสาม นสสามก และนสสามขครับ โดยนสสามออกให้แก่ผู้ที่ครอบครองที่ดินในพื้นที่ที่ไม่มีระวางหรือระวางรูปถ่ายทางอากาศ จะมีลักษณะเป็นแผนที่รูปลอย ไม่สามารถกำหนดขอบเขต หรืออาณาเขตของที่ดินได้อย่างชัดเจน ออกโดยหัวหน้าเขต นายอำเภอ หรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอครับ ส่วนนสสามกจะออกให้แก่ผู้ที่ครอบครองที่ดินในพื้นที่ที่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ สามารถกำหนดขอบเขต อาณาเขตของที่ดินได้อย่างชัดเจนแน่นอน นสสามกออกโดยนายอำเภอครับ และนสสามขออกให้แก่ผู้ที่ครอบครองที่ดินในพื้นที่ที่ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ โดยเจ้าพนักงานที่ดินเป็นผู้ออกให้ครับ ผลทางกฎหมายของหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เจ้าของที่ดินสามารถนำไปยื่นคำขอออกเป็นโฉนดที่ดินได้ แต่หากจะนำหนังสือรับรองการทำประโยชน์ไปจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ณ สำนักงานที่ดิน สำหรับนสามและนสามขต้องมีการประกาศจากทางราชการเป็นระยะเวลา สามสิบ วันก่อนครับ เนื่องจากนสามและนสามขไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ ไม่สามารถกำหนดขอบเขต อาณาเขตของที่ดินได้อย่างชัดเจน จึงต้องมีการประกาศจากทางราชการเป็นระยะเวลา สามสิบ วันก่อน เพื่อให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่คิดว่าการทำนิติกรรมนั้นไม่ถูกต้อง ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สามารถทำการคัดค้านได้ ส่วนที่ดินที่เป็นนสามกมีระวางรูปถ่ายทางอากาศ มีการกำหนดขอบเขต อาณาเขตของที่ดินอย่างชัดเจนแน่นอนอยู่แล้ว จึงไม่ต้องมีการประกาศจากทางราชการครับ ข้อที่ต้องพึงระวัง หากท่านปล่อยให้ที่ดินของท่านรกร้างว่างเปล่า ไม่ทำประโยชน์นานเกิน ห้า ปีติดต่อกัน ที่ดินของท่านจะตกเป็นที่ดินของรัฐ ตามเงื่อนไขของกฎหมายครับ หรือหากปล่อยให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินของท่าน ท่านจะต้องฟ้องร้องคดีต่อศาลภายในกำหนดระยะเวลา หนึ่ง ปีเท่านั้น มิฉะนั้นท่านจะเสียสิทธิการครอบครองในที่ดิน หรือที่เราเรียกกันว่าถูกแย่งการครอบครองครับ โฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์ มีความเหมือนกันอยู่สองประการ ประการแรกเป็นเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่ออกโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายที่ดิน และประการที่สอง การโอนกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดิน และการโอนสิทธิครอบครองในหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ส่วนความแตกต่างของโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์มีอยู่ สาม ประการ ประการแรกโฉนดที่ดินเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ส่วนหนังสือรับรองการทำประโยชน์เป็นเพียงหนังสือแสดงสิทธิการครอบครองที่ดิน ประการที่สอง ที่ดินที่เป็นโฉนดที่ดิน หากถูกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าแย่งการครอบครอง บุคคลนั้นต้องแย่งการครอบครองโดยสงบ เปิดเผย และเจตนาเป็นเจ้าของ ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สิบ ปี จึงจะได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้น ส่วนที่ดินที่เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ซึ่งมีเพียงสิทธิครอบครอง หากถูกแย่งการครอบครอง ท่านจะต้องฟ้องร้องคดีต่อศาล เรียกคืนสิทธิในที่ดินภายในกำหนดระยะเวลา หนึ่ง ปี นับแต่เวลาที่ถูกแย่งการครอบครอง หากไม่ฟ้องเรียกคืนที่ดินภายในกำหนด ก็จะหมดสิทธิฟ้องเรียกคืนที่ดินครับ และประการที่สาม การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมในที่ดินที่เป็นนรสามและนรสามขต้องมีการประกาศจากทางราชการเป็นระยะเวลา สามสิบ วันก่อน แต่โฉนดที่ดินและนรสามกไม่ต้องมีการประกาศ เว้นแต่การจดทะเบียนโอนมรดกตามที่กฎหมายบังคับให้ต้องประกาศ ท่านสามารถติดตามรับชมสารานุกรมที่ดินเรื่องอื่นๆได้ โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Land ตาม คิว อาร์ Code นี้ Smart Land แอปเดียวจบ ครบทุกเรื่องที่ดิน สวัสดีครับ